มาทำ แกงส้มกันครับวันนี้ แกงส้มมะละกอนะครับ ก็ใส่ผักหลายๆอย่างด้วยนะครับ เริ่มมาเลยนะครับพริกแห้งนะครับ มีกระเทียมมีหอมแห้งนะครับ มีกระชายนะครับ นี่คือน้ำมะขามเปียกนะครับ วัตถุดิบนะครับ วันนี้เราก็ใช้ปลาทูนะครับ ใช้ปลาทูแทน ใช้ปลาอะไรก็ได้ครับสมมติเป็นปลากระป๋องก็ได้นะครับ ปลากระป๋องปลาช่อนปลานิลได้หมดนะครับ มา เราจะใช้วิธีตำนะครับ ตำพริกแห้งนะครับ พริกแห้งนี่ถ้าเราตากแห้งๆแล้วเอามาเข้าตู้เย็นแล้วมันก็จะกรอบแล้วก็ตำง่ายนะครับ เราใช้วิธีตำนะครับเราใช้วิธีปั่นนะครับ ตำพริกก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ตามไปด้วย พวกหอมพวกกระเทียมพวกเปียกๆนะครับพวกนี้ตำนะครับ พวกนี้ตำแล้วกระเด็นนะครับ เป็นตำออกมาแล้วจะเป็นแฉะๆเป็นน้ำนะผมเปียกนะครับ มาโขลกๆรวมกันนะครับ ทั้งกระเทียมหอม แล้วก็กระชายนะครับ โขลกรวมๆกันนะครับ ถ้าปั่นนี่ก็จะละเอียดละเอียดเกินไปนะครับผม ถ้าเราใช้วิธีตำที่มันจะออกเป็นมีชิ้นหอมมีชิ้นกระเทียมไม่เห็นอยู่นะครับผม เสร็จแล้วเราก็จะมา นี่ครับ มาตักไว้ก่อนนะครับ ตักออกมาก่อนเพื่อจะ เอาครกมาใช้นี่ครับ ปลาทูแกะปลาทูนะครับ แกะเลยนะครับ แกะปลาทูเอาก้างเอาครีบมันออกนะครับผม แล้วก็นำมาตำก่อนนะครับ ปกติก็ตำรวมกันนะครับแต่ทีนี้ว่าเราตำทีละอย่างก่อนค่อยไปคลุกทีหลังก็ได้นะครับผม หรือตำรวมกันเลยกันพริกที่เราตำไปแล้วนะครับผมแต่เป็นครกใหญ่ๆนะครับนี่เราครกเล็กนะครับผมเป็นครกหินนะครับ เรา ตำปลาทูทีหลังนะแล้วเอาไป ผสมกันอีกทีนึงนะครับ ใส่หม้อนะครับ ตำก่อนนะครับ ตำปลาให้ละเอียดนะครับผม ละเอียดบ้างไม่ละเอียดบ้างนะครับ ก็คือให้มันเป็นชิ้นๆหน่อยนะครับ ถ้าต้องการละเอียดจริงๆก็คือปั่นนะครับ แต่รสชาติผมแบบไม่ได้ มันไม่ได้เหมือนตำนะครับ เหมือนเราโขกเอาตำเอาอย่างเงี้ยนะครับ เนื้อมีเนื้อเซลล์ปลาเป็นนวลๆอยู่นะครับ เวลาเราตำเสร็จนะเพื่อนคอยดูนะครับ ถ้าเราปั่นนี่ก็คือจะละเอียดเลยนะครับ แต่เครื่องปั่นนะครับนี่นะเนื้อปลานวลๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็มาตัก ลงหม้อพร้อมกันเลยนะครับ เอาพริกลงไปก่อนนะครับ ใส่พริกลงไป เครื่องแกงนั่นแหละพริกแกงนะครับตำเป็นพริกแกงนะครับ ปลาทูลงไปนะครับ ปลาป่นลงไปแล้วก็คลุกเข้ากันนะครับ คนๆให้เข้ากันนะครับ มาตั้งไฟเลยนะครับ มาตั้งไฟนะครับ คั่วๆก่อนนะครับก็ได้คั่วๆให้หอมๆก่อนนะครับ น้ำมะขามลงนะครับน้ำเปล่าลงก่อนน้ำเปล่าน้ำมะขามนะผม ปล่อยให้เดือดสักพักหนึ่งก่อนนะครับ เดือดแล้วก็จะเป็นตามด้วยน้ำมะขามนะเพื่อน น้ำมะขามนี่เราเตรียมไว้นะครับ ใส่กระชอนกองไว้นะครับ เอาแต่น้ำนะครับไม่เอาเนื้อนะครับ บางเจ้าก็เอาเนื้อด้วยนะครับ แต่เราเนี่ยเอาแต่น้ำนะครับ แล้วก็คนนะครับ ต่อไปก็เป็นน้ำปลาร้านะครับบางคนก็ใช้กะปินะครับ เดี๋ยวแต่ความนิยมนะครับที่บ้านเราก็มีปลาร้านะครับ ใช้ปลาร้าสดนะครับเอามาต้มนะครับใส่กองเฉพาะน้ำนะครับ ที่ก็ใช้กะปินะครับ แล้วแต่ชอบนะครับแล้วแต่ รสนิยมนะครับ น้ำปลาร้าลงไปนะครับ กองเอานะครับ เพราะว่าปลาร้านี่ก็จะมีพวกรำนะครับ ปลายข้าวอะไรอย่างเงี้ยครับ คนเข้ากันนะครับก็ปิดฝาให้เดือดนะครับ ปิดฝาทิ้งไว้นะครับให้เดือดสักพักหนึ่งนะครับ ปรุงรสนะครับ ปรุงรสใส่ ชูรสใส่น้ำตาลใส่ น้ำปลาเกลือนะครับ รสชาตินะครับเสร็จแล้วก็จะ ได้ที่แล้วก็จะเอา ผักลงทีนี้ครับ ก็ เป็นมะละกอนะครับลงก่อนนะครับเพราะมะละกอเนี่ยชิ้นใหญ่สุกยากนะครับ มะละกอใส่ก่อนนะครับเตรียมไว้แต่วันนี้เลยเนี่ยเตรียมไว้แล้วนะครับเนี่ย มะละกอใส่แล้วก็ ปิดฝาไว้ก่อนนะครับ สักพักหนึ่งนะครับ เป็นขั้นตอนนะครับเป็นขั้นตอนผักแต่ละชนิดจะสุกไม่พร้อมๆกันนะครับ เราก็ต้องใส่เป็นขั้นตอนไปนะครับต่อไปก็คงจะเป็นผักพวกนี้นะครับผักรวมเลยนะครับ ก็คงเหมือนต้มจับฉ่ายนะเพื่อนนะ แกงจับฉ่ายเหมือนกันนะครับใส่ได้ทุกผักนะครับใส่ได้ทุกผักนะครับว่าถั่วฝักยาว ดอกแค ผักกาดขาวนะครับ มีผักอะไรก็ใส่ไปพอหม้อเดือดแล้วก็ นะใส่ครับใส่ผักแล้วครับตัวนี้ครับ มะละกอก็คงจะสุกก่อนนะครับมะละกอชิ้นใหญ่นะครับหนา ส่วนผักพวกนี้ก็ ผักนิ่มนะครับ ก็เหมือนไม่แตกต่างกับต้มจับฉ่ายนะครับ <laughs> เหมือนน้ำขนมจีนเหมือนกันครับเหมือนน้ำขนมจีนครับแต่ไม่มีผักชีผักหอมนะครับ จนผักอย่างอื่นนะครับมันจะแตกต่างตรงรสชาตินะครับว่าแกงส้ม มีกระชายเหมือนกันมีปลาเหมือนกันนะครับ เหมือน แกงส้มจับฉ่ายนะครับ ใส่ได้ทุกผักนะครับใส่ได้ทุกผักนะครับ ผักกาดขาวถั่วฝักยาวนะครับดอกแคนะครับ ที่หาได้ตาม ข้างบ้านนี่นะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ยุบแล้วนะครับผักเยอะๆใส่เข้าไปก็ยุบเลยนะครับไม่เยอะนะครับพอโดนน้ำร้อนแล้วก็ โดนเครื่องเข้าไปเนี่ยก็จะยุบนะครับ พอยุบแล้วก็ปิดฝาไว้สักพักหนึ่งนะครับ ปิดฝาให้อบนะครับปิดฝาให้อบให้สุกนั่นเองนะครับ มาดูกันนี่โอ้นี่นะครับ มาชิมรสชาติทีนี้ต้องเพิ่มเติมอะไรไหมนะครับ นี่นะครับขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่มารับชมคลิปนะครับ แกงส้มวันนี้นะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับ ขอบคุณเพื่อนให้กำลังใจด้วยครับ แล้วมาชิมด้วยกันนะครับแกงส้มนะครับวันนี้นะผม แกงส้มปลาทูนะครับ